สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูขนมค่ะ ขนมลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ มาพร้อมกับวิธีทำที่ง่ายมากๆ และแถมอธิบายวันนี้จะอธิบายแบบละเอียดเลยค่ะ ทำเป็นอาชีพก็ได้ ทำรับประทานเองก็ดีค่ะ นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เครื่องเคียงมีขนุนด้วย มีกะทิ แล้วก็มีน้ำเชื่อมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ การทำลอดช่องสิงคโปร์นะคะ จะมีอยู่สามส่วน ส่วนที่หนึ่งค่ะ ก็คือการทำน้ำเชื่อม เดี๋ยวเรามาดูการทำน้ำเชื่อมกันก่อนค่ะ เริ่มจากการใช้น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นค่ะ เราจะใช้เป็นกลิ่นผสมอาหาร ซึ่งเป็นกลิ่นของนมแมวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูขั้นตอนของการทำน้ำเชื่อมค่ะ เริ่มจากการใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ น้ำตาลทรายจะต้องอยู่ในปริมาณที่เยอะมาก เพราะว่าเราทำน้ำเชื่อมค่ะ พอน้ำตาลทรายเริ่มละลาย เราใส่กลิ่นของนมแมวลงไปค่ะ ใส่ไปเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นก็คนค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ตั้งไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มมาน้ำเชื่อมก็เดือดจัดๆแล้วค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าเป็นน้ำเชื่อมแล้ว เราจะเช็คความหนืดของเขาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็รวบรัดมาที่น้ำเชื่อมหนืดแล้วค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ มาดูส่วนที่สอง ส่วนที่สองก็คือน้ำกะทิค่ะ น้ำกะทิที่ใส่ในลอดช่องสิงคโปร์ ก็คือจะมีรสชาติของความเค็มนะคะ ส่วนปริมาณที่เราใช้ในวันนี้เราจะใช้เป็นกะทิกล่องใช้ทั้งหมดสองกล่องค่ะ เทลงไปในภาชนะนะคะ จากนั้นเราจะใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ และเราจะเอาไปตั้งที่ไฟนะคะ ใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ ตั้งไปเรื่อยๆ พอให้เขามีความร้อนแล้วเดือดตรงขอบๆนิดหน่อย ขั้นตอนนี้เราจะไม่ต้องการให้น้ำกะทิแตกมันค่ะ เพื่อใครที่จะนำไปขายนะคะ น้ำกะทิจะได้ไม่ต้องบูดเร็วค่ะ มาเริ่มของส่วนที่สามค่ะ ก็คือส่วนของแป้งสิงคโปร์ เราต้มน้ำไว้ก่อนเลยค่ะ น้ำเดือดจัดๆ แต่ยังไม่ต้องปิดแก๊สนะคะ มาดูวัตถุดิบก่อนค่ะ ก็คือใช้เป็นแป้งมันค่ะ แล้วก็ใช้เป็นสีผสมอาหาร สีเขียวแล้วก็สีชมพูค่ะ จากนั้นค่ะ ให้เราเทน้ำที่เดือดจัดๆลงไปเล็กน้อย ใส่สีผสมอาหารสีเขียวลงไป จากนั้นเราก็ใช้ช้อนค่ะ แหวกตรงกลาง แล้วก็ใส่น้ำที่ผสมสีเขียวลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้จะค่อยๆผสมน้ำและจะค่อยๆคลุกเคล้าค่ะ ให้แป้งนะคะคลุกเคล้าไปกับสีแล้วก็น้ำร้อน น้ำร้อนที่เรายังตั้งอยู่นี่เรายังตั้งอยู่นะคะ ยังไม่ปิดนะคะ ให้เราหมั่นเทลงไปเทลงน้ำร้อน เพราะว่าน้ำร้อนนี่แหละค่ะจะทำให้แป้งจับตัวกัน และจะทำให้ปั้นขึ้นรูปได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าเราใช้น้ำเย็นหรือว่าไม่ใช้น้ำร้อนนะคะ แป้งมันเนี่ยเขาก็จะแหลกเหลวลงไป ไม่สามารถที่จะทำเป็นแผ่นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำจะต้องร้อนจัดๆ ก็มีบางคนนะคะ เขาก็จะนำลงไปกวนเลยเล็กน้อย แต่ถ้าทำเป็นน้ำร้อนก็ได้ แต่วิธีการนี้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แต่น้ำจะต้องร้อนนะคะ ย้ำจริงๆเลยในขั้นตอนนี้ค่ะ ก็ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ จากนั้นให้เราเตรียมเป็นภาชนะค่ะ และเราก็ใส่เป็นแป้งนวลลงไป บางคนชอบถามว่าแป้งนวลคือแป้งอะไร จะอธิบายตรงนี้เลยนะคะ อธิบายให้ชัดๆเลย ก็คือเราทำขนมแป้งอะไร ก็ให้เอาแป้งนั้นนะคะ ที่เป็นผงๆเนี่ยโรยลงไป ถ้าวันนั้นเราทำเป็นแป้งข้าวเหนียว ก็ใช้แป้งข้าวเหนียวโรย ถ้าวันนั้นเราใช้แป้งมันก็ใช้แป้งมันโรยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็นวดแป้งมา ก็จะได้ที่แล้วค่ะ ก็ส่วนในเรื่องสีผสมอาหารนะคะ ต้องการสีที่สดใสก็ใส่สีเยอะหน่อย ถ้าไม่ต้องการนะคะ ก็ใส่สีลงไปเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้มือทำการกดให้เขาเป็นแบนๆ แล้วก็โรยแป้งนวลลงไปอีกสักเล็กน้อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะใช้เป็นไม้นวดแป้งค่ะ ค่อยๆคลึงเขา จะคลึงเลยก็ได้เป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะ แล้วค่อยเอามาตัดเอาทีเดียวก็ได้ หรือว่าจะแบ่งเป็นก้อนๆ แล้วค่อยเอามาคลึงเป็นก้อนๆ แล้วก็ตัดเป็นแผ่นๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูทั้งสองแบบค่ะ มาดูกันค่ะ ตรงนี้เราก็เตรียมโรยแป้งนวลลงไปก่อนอีกค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำการคลึงแล้ว แล้วก็ตัดให้เขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ค่อยๆตัดให้เขาเป็นเส้น ตัดเสร็จเรียบร้อยเป็นเส้นๆค่ะ ก็เอามาใส่ลงในภาชนะที่มีแป้งนวล ตรงนี้ต้องโรยแป้งนวลด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติดกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่ทำเส้นนะคะ ทำให้เขาเป็นก้อนๆ แล้วก็ใช้ไม้นวดไม้ขึง แล้วก็ตัดทั้งแบบนี้เลยค่ะ เราจะทำให้ดูทั้งสองแบบนะคะ ส่วนในขั้นตอนของการทำสีชมพูก็เหมือนการทำของสีเขียวเลยค่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาทำการหั่นแบบนี้เหมือนกันค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะรวบรัดตัดมาที่ทั้งสองอย่างทำเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาต้มแป้งหรือว่าต้มเส้นลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ ก็ตั้งน้ำ น้ำก็เริ่มร้อนนะคะ ไม่เอาน้ำที่เดือดจัดๆนะคะ น้ำเริ่มร้อน ใส่เส้นลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะต้มให้สุกค่ะ ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะค่อยๆเกลี่ยเขา เพื่อที่จะไม่ให้เส้นลอดช่องของเราเนี่ยติดกันนะคะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเขาจะลอยตัวขึ้นมา แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสุกนะคะ การที่สุกนะคะ เส้นเขาจะมีความใสขึ้น แต่ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าสุก คือขั้นตอนนี้ค่ะ ให้เราตักลอดช่องของเรานะคะ แป้งเนี่ยขึ้นมาลองชิมดูค่ะว่าสุกหรือยัง ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ตักขึ้นมา แล้วก็หยิบลองชิมดูเลยค่ะว่าสุกแล้วหรือยัง ถ้าสุกเสร็จแล้ว ให้เรานำกระชอนนะคะ มาตักขึ้นไป ทีนี้เราจะเตรียมเป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งนะคะ ตักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะนำเขาไปน็อกในน้ำเย็น นำไปน็อกในน้ำเย็นเพื่ออะไร เพื่อที่สกัดกั้นไม่ให้เขาสุกไปกว่านี้ค่ะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เส้นเขาแตกกันด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเขาไปใส่ในภาชนะค่ะ แล้วก็หยอดน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วมาดูต่อไปนี่ก็คือกะทิที่เราได้ต้มไว้ น้ำเชื่อมที่เราได้ทำไว้ แล้วก็นี่ก็คือขนุนนะคะ ขาดไม่ได้เลย ก็ฉีกซอยไว้หรือหั่นซอยก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ไปสู่ขั้นตอนของการจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เตรียมเป็นแก้วพลาสติกไว้เลยค่ะ พร้อมที่จะขายนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นแก้วที่เขาขายกัน แล้วก็นำมาจัดเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ก็ใส่เส้นลอดช่องสิงคโปร์ลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยขนุนหั่นฝอยค่ะ ก็เมนูนี้ค่ะ ก็ได้ขนุนนะคะ เป็นตัวชูโรงเลย ได้กลิ่นหอมของเขานะคะ ขาดไม่ได้เหมือนกัน จากนั้นค่ะ ให้เราใส่น้ำกะทิลงไปสักสองกระบวยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมสองกระบวยค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยใส่น้ำแข็งป่นลงไปค่ะ ใส่ไปพอเต็มแก้วนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูค่ะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ